เรากำลังกลับแล้วนะเพราะว่าหลังจากสนุกสนานกับการกินกับการเล่นแล้วก็การ เที่ยวทัวร์บนทัวร์เรือสนุกสนานตอนนี้เราจะกลับแล้ว ค้างค่าชำระหรือเปล่า นี่พนักงานมารอต้อนรับเราเพื่อที่จะรับเราไปสนามบิน แต่เรายังไม่ไปสนามบิน เพราะว่า เราไฟล์บินเราดึกมากเรา VIP ไอ้เรือนี่ดีนะมันไม่ลื่นด้วยมันปูไอ้ยางแบบนี้นะ โดนน้ำก็ไม่ลื่น ครับ bye bye goodbye อ้าวไอ้วัดมันเดินกลับมาใหม่อ่ะ ตอนนี้พนักงานมา
เฮ้ยมึงไม่ถ่ายพนักงานเหรอ
ส่งเรา มาส่งเรานะฮะพนักงานจากเกนติ้งมา
ไอ้ในนี่เดี๋ยวกงให้คนเดียว100แล้วคนละ10
ต้อนรับเรา
เหรียญจบ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาป๋าให้ อาป๋าให้
โอเค
เฮียถ่ายแล้วส่งวิดีโอแจกทุกคนนะ
ยังถ่ายยังทำคลิปไม่หมดเลย เดี๋ยวบางทีตัดตรงนี้ช่วงก่อนทำลัดคิวให้ก่อน เนี่ยรถเขา
คุยกับคนรถแล้ว
คอยเราช้า
ใช่เราผิดเวลาคนไทยผิดเวลา
อ๋อ
คนอื่นก็มาตรงเป๊ะเรามาช้า
อ้าวรถมารับเราเยอะแยะเลยทั้งเล็กซัสทั้งเบนซ์ คันหนึ่งเขาให้นั่งแค่4 คนเองนะ ไม่ให้นั่งเยอะ สนามบินยุ่งเลยนะ
ไม่ ถามเขาดิบอกให้
เขาจะไปสถานีรถไฟนะเช็คอินไป สนามบินรถไฟ
是不是是啊？回火车站
火车站对。
火车站
是吗？是火车站吗？
地铁站，地铁站啊，係地鐵站。
มาส่งเราที่เกาลูน station นะครับ ไปแล้วเราก็ไปเที่ยวฮ่องกงต่อ ตั๋วที่เช็คอินเสร็จเขาบอกว่าแอร์เอเชียเช็คอินที่นี่ไม่ได้ เราก็เลย
ต้องแบกกระเป๋า
แบกกระเป๋า
เที่ยวห้อง
เที่ยวฮ่องกง แล้วเราก็พร้อมกับเรา
เปลี่ยนบัตร
เปลี่ยนบัตรอันนี้นะฮะเป็นบัตรคนแก่
สว
เพื่อที่จะให้มันถูกลง พอเปลี่ยนบัตรนี้แล้วคุณสามารถ ใช้
ลดครึ่งราคา
รถได้ครึ่งราคาเอง
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดี
เวลานั่งรถไฟใต้ดินก็ครึ่งราคาไปสนามบินก็ขึ้นราคาครึ่งราคาจาก90เหลือ40กว่าเหรียญ ครับ ถึงหย่งกี่นะฮะ
นั่นอะไรอ่ะ
มากินเป็ดย่างหย่งกี่ มากินเป็ดย่างหย่งกี่
ใช่ป่ะ
ตามที่ความอยากใช่ไม่ต้อง มองชื่อร้านก็จำได้ ครับ ยังไม่เที่ยงมันเพิ่งเปิดเองนี่ที่นั่งรอ
幾多位啊？
เหลียงก็เหยิน
兩個人，放咗先啦，係。
เดี๋ยวมีหมูอีก
อันนี้เป็ดหรือห่าน
ห่าน นั่งฝั่งนี้ 来了我吃饱了来มาช้ามากหมูจนเรากินเป็ดกินอะไรไปหมดแล้ว เราทานเสร็จเที่ยงเป๊ะเลยนะฮะปรากฏว่าคนแน่นร้านเลยนะฮะ กล่อง เด้ง เพิ่งจะรู้นะฮะมากินตั้งหลายเที่ยวว่าถ้าเรากินตรงข้างล่างนี่นะฮะ มันจะไม่โดนชาร์จ 10% ไปกินชั้น2ทุกครั้งโดนชาร์จไป 10% เราโดนชาร์จไป 10% ทุกครั้ง เป็ดยงกีฮะ อันดับ3ของโลก แต่กูว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มากินตั้งหลายครั้งแล้ว
สู้ไอ้หลงไม่กินไม่ได้ ไอ้หลงไม่กินอร่อยกว่า
กินหลายครั้งแล้วนะแต่เที่ยวนี้กินแล้วไม่ประทับใจ
พอดีไม่หิว
อาจจะเป็นได้ หากเรากินหยงกี่มาแล้วฮะเสร็จ เราก็จะไ
ทอดไข่
ปกินทาร์ตไข่ทาไข่
มาเข้าคนต่อไปเลยวะ
ตาไข่ เดินฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ถึงเลยคุณ ร้านทาไข่ <laughs> คนเยอะแยะเลยพอดีทัวร์ลง คนก็เยอะหน่อย ขายดีมากนะฮะ36 เหรียญ 4 อันเอามากินกันคนละ2 อัน อุตส่าห์เข้าคิวตั้งนาน ซึ่งก็36ใช้ไอ้ทัวร์มันเพิ่งลงมั้ง นี่ทาไข่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอกสู้ของไอ้มาเก๊าไม่ได้ มันจะเป็นแบบที่ไม่มีไหม้นะฮะ ที่มาเก๊าจะไม่ไหม้หน่อย กินให้หมดเลยใช่ไหมจะไม่ต้องถือฮะหรือว่าไง ซื้อมา4 ชิ้น คนละ2 ชิ้นแค่อย่างสู้มาเก๊าไม่ได้ไหมครับ
นี่มันร้อนๆมันจะอร่อย เราคือช่วยเขาเราขอกินอันนึงได้ไหม
ขอถ้วยไปได้ เดี๋ยววัดกินอีกอันเลย บอกไม่อร่อยแต่อ้าปากซะกว้างเลย ไอ้วัดวิ่งจนตาตั้งเลย รถเมล์104เดี๋ยวนั่งไปหมงก๊กนะฮะ นั่งชมวิวเล่น อะไรวะ ไม่ใช่ละกาม ตลาด มาเดินตลาดหมงก๊ก ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ผมว่าที่บ้านเราน่าจะ work กว่าเยอะ ของผมบ้านเราเดี๋ยวนี้ work กว่าเยอะ คนฟิลิปปินส์อินโดอะไรพวกนี้ วันอาทิตย์พวกคนใช้ตามบ้านต่างๆเขาจะนัดเจอเพื่อนฝูง เขาก็นัดกันมา เขาเรียกปิกนิก กันเยอะมาก
ขายน้ำ
ขายน้ำผัก ของร้านเลยนะ ขายดีทั้งสองร้านเลยข้ามฝั่งนี้เลยวัด เสียวัดซื้อลูกชิ้นปลาหมึกกลับบ้าน ไม่เอาอีกเหรอไม่เอาอย่างอื่นเหรอ แล้วไม่เอาแบบนี้น่าจะอร่อยกว่า ตอนนี้รถเรากำลังจะวิ่งไปสู่ สนามบิน <coughs> ใช้เวลาไม่ทราบว่าประมาณเท่าไหร่ แต่น่าจะไม่นาน 21A ที่เรานั่งจาก นาธานนะ ตอนนี้เรามาถึงสนามบิน แล้ว เตรียมเช็คอิน
ภาษาอังกฤษไม่ได้สำเนียงไม่ได้
มัน มีอะไร terminal
เช็คอินแอร์เอเชียนี่ไง
2 แอร์เอเชียอยู่ นั่นนะ เดี๋ยวว่าเรียบร้อยแล้วครับหลังจากเช็คอินก็เตรียมตัวไปนั่งกินอาหารบนเล้า แล้วก็เตรียมบินได้แล้ว เช็คอินเสร็จแล้วเราก็มากินเหล้านี่นะฮะ เบียร์กระป๋อง โค้กเต็มไปหมด กินขึ้นหนึ่งนะเสียวัดเรา